โอเค เอาลงได้ทำอีกข้างหนึ่ง เข่าซ้ายครับยกขึ้นเนาะ แขนขวาครับล็อกปลายคาง ปึ๊บ แนบกับอกนะแนบกับอก มือซ้ายครับจับฐานกะโหลกนะ ยืดครับยืด เก่งไหมถ้ายังไม่เก่งก็ อึ๊บ ท่าต่อไป ท่าต่อไป ถ้าเราเป็นผู้หญิงเราจะไปทำให้ผู้ชายมันก็กระไรกระไรอยู่ใช่ไหมแนบกับอกเรา อันนี้ก็คือท่าอีกท่าหนึ่งครับคือท่า barber เนาะเหมือนที่อินเดียเราไปตัดผมไปตัดอะไรเขาก็จะมีท่านี้เนาะ ให้เขาก้มหน้าลงหน่อยนึงครับมือซ้ายประคองคางครับมือขวาครับจับเหนือฐานกะโหลกจับตรงกะโหลกนี้เนาะ สะบัดขึ้น ก้มหน้าลงไปนิดนึง กระตุกปึ๊บ อันนี้คือท่า barber เนาะ อีกข้างนึงครับมือขวาจับปลายคางมือซ้ายจับตรงกะโหลกตรงนี้เนาะตรงศีรษะกะโหลกให้เขาก้มตัวลงนิดนึง ปึ๊บเขย่าเขย่ากระตุกอึ๊บ
หน้าพี่เขาเบี้ยวแล้วเบา
ท่าต่อไปท่าอะไรเอ่ย โอ้ท่าคอนี่มีหลายท่ามาก ท่าใส่หัวไปให้เขานั่งตัวตรงๆ ให้เขานั่งตัวตรงๆมือขวาครับเริ่มจากขวากันเนาะมือขวาครับนิ้วโป้งเราจะจับตรงกระดูกทีหนึ่งเนาะ นิ้วชี้เราจะจับตรงกระดูกไหปลาร้าพอดีเป็นฐานตรงคอนะครับเป็นฐานคอพอดีเนาะ มือซ้ายครับจับทัดดอกไม้ครับเหนือหูครับผม ปึ๊บยืดครับ ยืดปึ๊บถ้าเขาเก่งอย่าพึ่งไปนะปึ๊บ เขาไม่เก่งก็ต่างสองมือครับออกแรงพร้อมกันเนาะ อึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เลย เสร็จแล้วครับทำอีกข้างหนึ่งมือซ้ายครับผม นิ้วโป้งจับตรงทีหนึ่งเนาะ นิ้วชี้จับตรงกระดูกไหปลาร้าเป็นฐานคอพอดีเนาะ ปึ๊บ มือขวาครับจับทัดดอกไม้ ปึ๊บยืดครับเขาเก่งไหม โอ้อันนี้ตึงข้างนี้ตึง ปึ๊บยืดครับเขาไม่เก่งก็ปึ๊บ อันนี้ต้องคลายให้ดีนะครับไม่งั้นแบบถ้าคนไข้เกร็งแล้วเราไปทำปุ๊บมันก็คือแบบเคล็ดเลยนะมันจะมีอาการระบมของกล้ามเนื้อเนาะ เสร็จแล้วครับเรามาท่าเป็ดเลยเนาะให้เขาเหยียดเท้าตรงๆ ให้คนไข้เหยียดเท้าตรง ขอแขนหน่อยครับจับแขนขึ้น เราจะหันหน้าไปตรงพระตรงนู้นเลยนะครับแล้วเราจะบิดตัวมาจับแขนตรงนี้เนาะ ใช้ ด้านข้างของขานะครับ เราไม่ใช้หน้าขานะเราใช้ด้านข้างนะจับเลยข้อมือมาหน่อยนึงนะแล้วก็ยืดตัวครับ ยืด ยืด ยืดก่อนยืด เสร็จแล้วครับให้เขามือกอดเหมือนท่ากอดเลยเมื่อกี้ จับเลยข้อมือมาหน่อยนึงนะครับปึ๊บ ทีนี้ การยืนครับยืน อ้าขายืนห่างออกอย่างนี้เนาะเข่าชิดกันครับ วางลงประมาณกระดูก T12 ครับผม เสร็จแล้วครับให้เขาอ้าปากเอนตัวมาข้างหลัง ทีนี้เราก็กระตุกครับกระตุกแขนนะเราไม่ใช้เข่าดันนะ ปลายเท้าเรา แนบตรงเลยนะครับกระตุกครับอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อย่าจิกเท้านะดึงตัวเขามานะ อย่าไปจิกอย่างนี้นะดึงตึ๊บตึ๊บตึ๊บอย่างนี้ไม่เอานะ คือปึ๊บอย่างนี้ปึ๊บ ขาแนบครับตรงนี้แนบกับพื้นเลยนะ ท่าต่อไป ท่าต่อไปครับมือประสานท้ายทอย มือประสานท้ายทอยครับให้เขามือประสานท้ายทอย ท่านี้เราจะเลือกท่าใดท่าหนึ่งนะครับถ้าไปทำจริงๆเนาะมันจะมีการยกขึ้นกับการให้นอนลงมาเนาะ เราเอายกก่อนเนาะ ปึ๊บมือประสานลอดใต้รักแร้ครับ แล้วมือเราก็ประสานกันอย่างนี้เลย ปลายศอกครับหนีบรักแร้เขาไว้นะ เราหนีบรักแร้เขาไว้แน่นๆถ้าเราไม่หนีบรักแร้เขาปุ๊บเราไปดึงอย่างเงี้ยเขามีการระบมอักเสบตรงช่วงไหล่เนาะช่วงใต้รักแร้เราต้องหนีบรักแร้เขาให้แน่น ปึ๊บหายใจเข้าลึกก้มลงไป หายใจออกครับ ยกขึ้น ยกขึ้นเลยเนาะ มีอีกท่าหนึ่ง มือประสานท้ายทอยเหมือนเดิม ทีนี้ครับเราจะวางเข่าครับให้ห่างจากตัวเขาประมาณ1 คืบเนาะ1 คืบ ประมาณนี้ บางคนช่วงตัวก็ไม่เหมือนกันเนาะถ้าเราไม่ถนัดเราก็ขยับเข่าออกมาอีกได้ ทีนี้ให้เขานอนตัวลงมาครับ ปึ๊บ ส้นเท้านะครับเราจะไม่ชันส้นนะเราจะแนบไปลงไปอย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วครับมือครับจับชายโครงครับผม ให้เขาหายใจเข้าลึกโน้มไปหายใจออกยืดมากระตุกอึ๊บ เหมือนคันโยกอะครับเหมือนคันโยกอะเราจะใช้ท่อนแขนเนาะกดลงไป ท่าต่อไปครับให้เขานั่งขัดสมาธิ นั่งขัดสมาธิครับท่าอะไรเอ่ย ท่าหงเฟยหง ให้เขาเอามือขวาครับจับตรงไหล่ซ้าย ปึ๊บขาขวาครับล็อกเข่า มือซ้ายครับหลอด ลอดใต้รักแร้หลอดละ ลอดใต้รักแร้ครับผมมือขวาครับ ขัดหัวไหล่ มันจะกลายเป็นหมุนอย่างนี้เว้นช่องลมตัวเองด้วยนะ เว้นช่องลมให้มันมีช่องลมด้วยนะถ้าไปแนบอย่างนี้มันก็หมุนไม่ถนัดแล้วใช่ไหม ให้มีช่องลมด้วยนะครับ โยกหมุนครับ ซ้ายดึงขวาดันครับมันจะกลายเป็นหมุนเป็นวงกลมเนาะ ตึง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  ตึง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 ยืดไปเลย แขนเราจะตึงพอดีเนาะแขนขวาเราจะตึงยืดไปอย่างนี้เลย ทีนี้ทำอีกข้างนึง แต่บางคนก็ไม่ถนัดชันเข่าบนเตียงเนาะก็ลงมาอย่างนี้ก็ได้ ทำได้สองแบบ ถ้าเราไม่มีเตียงเราก็ต้องชันอย่างนี้ใช่ไหมพอเรามีเตียงเราไม่ถนัดเราก็ยืนอย่างนี้ก็ได้ มือขวาครับ ลอดใต้รักแร้มือซ้ายครับผลักไป ตึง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  ตึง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  มีท่าไหนต่อนะ หมดแล้วใช่ไหม ทีนี้ให้เขายืดตัวไปครับตรงๆตบหลังครับ เดี๋ยวเราทำท่าเสริมท่าไทยกับท่าพม่า รอบสุดท้ายเลยเนาะสลับคู่กันดีกว่า โอเคครับพัก10 นาทีครับผม
ต้องนอนรอบหน้า